ช่องรักการทอสสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาฉบับเม็ดเดียวและเลขทูบของอาจารย์แบงค์จัดให้วันที่1ธันวาคม268 8แนวทางลาวพัฒนาฉบับเลขทูบงวดนี้4 70จับวิน47 40และ70แนวทางลาวพัฒนาฉบับเม็ดเดียวงวดนี้ 130จับวิน13 10และ30ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยอาจารย์แบงค์จัดให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆ ปังๆถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องละครังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ